ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບຊ່ອງເຈ້ຂາວ Channel เหมือนเดิม เจ๊ขาวก็เฝ้าฮ้านเหมือนเดิม ไม่ได้ไปไหน ฝนตกวันนี้ ແລ້ວກໍມາເຝົ້າຮ້ານ ແລ້ວກໍມາເບິ່ງວິທີຍ່າງໄກ່ ປີ້ງໄກ່ເຊໂນ ຫຼືວ່າໄກ່ຍ່າງເຊໂນ. ແລ້ວກໍເຈ້ຂາວກໍຊິພາໄປເບິ່ງວິທີໝັກໄກ່ ก่อนจะมาย่าง หรือว่าก่อนสิมาปิ้ง ວ່າສູດວ່າໃສ່ເຄື່ອງແນວໃດແດ່ ວ່າມີສ່ວນປະສົມຫຍັງແດ່ ก่อนจะมาเป็นไก่ย่างเซโน หรือว่าปิ้งไก่เซโน ตอนนี้ดูด้านหน้าไปก่อน แล้วเจ๊ขาวก็จะพาไปดูว่าวิธีเอือบไก่ หรือว่าวิธีหมักไก่ ว่ามีส่วนผสมหยังแหน่ ใส่หยังแหน่ จะให้มีรสชาติอร่อย ตอนนี้กำลังย่างไก่อยู่ สักครู่หนึ่งก็จะพาไปดูว่าหมักไก่ยังไงให้อร่อย เป็นสูตรที่มีชื่อเสียงของเซโน วันนี้ขายดีมาก อันนี้คือเครื่องในไก่ ไก่ก็เหลือไม่กี่ตัว ร้านก็โล่งอยู่ แต่ลูกค้าซื้อใส่ถุงกลับไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ลูกค้าเหมือนกัน เพิ่นเป็นแบบว่าเจ้าแม่ เพิ่นซื้อหลาย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวิธีหมักไก่เป็นยังไง ว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามเจ๊ขาวไปดูกันเลย ก็มีขิงขาว ทุบแล้วก็ตำ ตำ ตำ ตำให้ไม่ต้องแหลก ไม่ต้องละเอียดมาก หรือว่าแหลกมาก ละเอียดนั่นแหละครับ ขั้นตอนแรกก็นับไก่ เวลาหมักไก่ต้องแยกชามละ 30 ตัว ใส่เกลือ ใส่เกลือ ใส่เกลือนะครับ สองกะละมัง สองกะละมังนี่ 60 ตัว ต้องใส่ขิง ขิงตำแล้วก็ตอนแรกก็ทุบให้มันมีละเอียด แล้วก็มาตำ แต่ไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็ซอสพริก ซอสพริก ก็ประมาณเกือบครึ่งขวด ต่อไก่ 30 ตัว จะมีน้ำตาล ใส่น้ำตาล น้ำตาลไม่ต้องเยอะ แล้วก็ชูรส หรือว่าผงนัว มักนัวใส่เยอะ มักไม่นัวใส่พอดีประมาณ เราจะไม่ใส่ตะไคร้ ถ้าใส่ตะไคร้แล้วมันจะมีกลิ่นเวลาใส่ตู้แช่เนาะ เราก็จะใช้มือคลุก มือแบบคนให้มันเข้ากัน ต้องคลุกให้ละเอียด ต้องหมักให้ทั่ว ก่อนจะมาหนีบ หรือว่าก่อนจะมาใส่ไม้หีบ แล้วก็ใส่ทีละตัว ทีละตัว หนีบตัวประมาณนี้ อันนี้คือคลุกเข้ากันแล้ว จะต้องใส่น้ำเอือบอีกทีหนึ่ง จะได้ทั่วๆ ถึงกัน หมักไว้ก่อน หมักไว้ก่อน ก่อนจะหนีบนะคะ ประมาณนี้จะมีขิง ไก่ต้องให้น้ำมันชุ่มให้ทั่วตัวไก่นั่นแหละ ก็เหมือนว่าแหละ มีน้ำตาล มีซอสพริก มีผงนัวหรือผงชูรส เกลือ แล้วก็ขิงขาว แล้วก็ทุบ แล้วก็มาตำให้ละเอียด ส่วนผสมไม่เยอะมาก เพราะสูตรเราจะไม่หวงสูตร หรือว่าจะมาหาที่ร้านมาชิมก่อนว่าอร่อยหรือไม่อร่อย เดี๋ยวเจ๊ขาวจะหนีบให้ดู จะช่วยหนีบ
เอือบใส่น้ำมันจะ
นางเอกเนาะ นางเอกหนีบไก่เด้อค่ะ เลิศมาก
ต้องหนีบไปด้วย ทำเป็นทุกอย่าง ถ้านั้นมันจะไม่อร่อย ย่างเป็น แล้วก็หนีบเป็น เอือบเป็น อะไรประมาณนี้
หลิ้นไพ่ก็เก่ง
เวลาหนีบเราต้องใช้มือ เราไม่ต้องใส่ถุงมือ เพราะว่ามันจะไม่ถนัด แม่พี่น้องเบิ่ง
หลิ้นไพ่ก็เก่ง
หลิ้นไพ่บ่ได้หลิ้น เพราะว่าหลิ้นไพ่บ่เป็น เมามอย
ไปหาผู้บ่าวมานั่งหนีบซอยแม่
เจ๊ขาวก็จะหนีบช่วย เพราะว่า
บ่าวทหารนี่
ตัวละ 1,000 ตัวละ 1,000 กีบ
บักหยังเกาะ บักอันนั้นมันอยากมาหาเจ้า
บักใด
เอ้า บักเจ้าเอา บักหยัง
บักใด บ่มี บ่มี บ่มีผู้บ่าว
หนีบไก่ใส่ดาวก่อน
ชวนแคทมาเด้ ยี่เด้
อ่ะ เมื่อกี้ได้จักกีบ
เขาชวนหลิ้นไพ่
วะ เมื่อกี้ได้จักกีบ ประมาณนี้นะคะ
ซื้อกระแลมเบิดแล้ว เงินได้สองซื้อกระ
หนีบไก่
ลาวหลิ้นไพ่ก็เก่ง ลักก็เก่ง
ก็เลยมาหนีบไก่ บ่มีเงินซื้อกินมื้อแลง เพราะว่าอยากไปเที่ยวนำเขาเจ้า เพราะว่าอยากไปหาเหยื่อแหละ เว้าง่ายๆ กะ
หาเงินไปหลวงพระบางบ่
หลวงพระบางคงสิบ่มีเงินดอก เพราะน้ำมันแพงช่วงนี้ ใครว่างก็มาช่วยหนีบ ช่วยเจ๊ขาวหน่อยนะคะ ตัวละ 1,000 กีบ เพราะว่าหาเงินไปกินเบียร์ บ่มีเงินนะพี่นาง
เบียร์ก็ราคา ราคาหมด
เบียร์ก็คือราคา แต่ก่อนขวด 10,000 ตอนนี้ขวด 10 ขวด 10 เท่าไหร่ 15 หรือ 13
125,000 ป๊าด ต้องมันถือขวดหนึ่ง 10 ปลายพันแล้วสิ
หนีบไปนำ เม้ามอยไปนำ ก็ยุ่งยากนิดนึง
หนีบพันหลบเงินบ่เลยนะคะ
หนีบก็หลบเงินนำ <laughs> พอเป็นเจ้าของอยู่พอหนีบมาประมาณนี้ เอาเถิง เขาได้เงินแล้วเขามาเยาะเย้ยหน่อยนะ ตอนมันใหญ่แล้ว มันนั่นแล้ว ก็เลยนั่น เลยเถียงคำบ่ตกฟากแต่ละคน เจ๊ขาวก็เหนื่อยอยู่แต่ก็อยากได้เงิน
<laughs> ก็ได้ส่งตัว
เพราะว่าฝนตก หนีบไก่ไม่ใช่เผื่อก่อนจะได้ 2,000 กีบ
เจ๊ขาวหนีบสวยเนาะ
ก่อนจะได้ 2,000 กีบไม่ใช่ง่ายๆนะคะพ่อแม่พี่น้องตัวนั้นก็ประมาณขายประมาณ100
เอาจัดนะ
140 บาท140 บาทตัว140 160 200อย่างตัวในมือเจ๊ขาวนี่200 บาทเดี๋ยวจะให้ดูเพราะยังไม่เสร็จตรงนี้
ค่ะ
ใครว่างก็มาช่วยหนีบหน่อยนะคะประมาณ200เพิ่งได้4ตัวตั้งนาน ป้าน่ะไม่ได้ล่าเนี่ยนะโอ้ยไม่อยากว่าเถิงอยู่นอกยังว่าควันนางอยู่ไหน จ้า
อันนี้มาโอะเจาะ
แต่งานไปตอนนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง มันหนีบซอยในเด้อมือถ้าบนหนีบซอยกับผ่านไปผ่านมาห้ามเจ๊ขาวอยู่ติ๊กที่โหลดเด้อกับมาสวยอุดหนุนแน่
เว่ได้
แวได้ซื้อได้เมาเมามอยได้แบบซี่
ขายแล้วนี้จะทุกคน
ขอบใจค่ะ
มันต้องมันมัดไว้ก่อนจะได้อยู่เพราะว่าไก่ตัวใหญ่แล้วมันจะไม่อันนั้น มันจะไม่ทั่วถึงต้องจุ่มน้ำต้องจุ่มน้ำหมักก่อนหรือว่าน้ำส่วนผสมน้ำข้างล่าง
มึงหนีมึงแยกได้กุ้งเอ้ยจะบ่ได้ซิปกับว่าซิปได้ฮะซิปของมึงได้ฮะ
นี่ก็ได้
ดีแล้วได้
ลบบ่หรือบ่ลบเงินเนี่ยว่าดีๆฮะ
โลบโลบ
มือบุไว้
หนีบแล้วก็เหนื่อยอยู่พูดไปเยอะๆก็ประมาณนี้นะพี่น้อง
เดี๋ยว อัดเข้าแล้ว
เสร็จแล้วอันนี้คือการอีกกระมังหนึ่ง แผนกหนีบก็ประมาณนี้ ใส่แต่เครื่องใน
ราคา70อยู่ลุ
ตีตัวใหญ่ไหม เอาจะเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็จะเอาไปเข้าช่องฟรีซเดี๋ยวจะไปหา จะสอนวิธีเอาเข้าช่องฟรีซให้มันแข็งให้ได้1 คืนแล้วก็จะเอามาย่าง
มานั่งตั้ง
ก็จะย่างอยู่หน้าร้าน
เออคนบอกจะเป็นปากเขาจะบอก
<laughs> อันนะ หนีบไก่ อีกกระมังหนึ่งเดี๋ยวคนอื่นหนีบ เจ๊ขาวก็จะไปขายอยู่หน้าร้าน แล้ว2ตัวสุดท้ายเดี๋ยวก็จะได้เงินไปกินเบียร์แต่เงินเล่นไพ่เนี่ยเสียแล้วไอ้ตัวนี้มันกินหมด มันโกงพี่น้องดูหน้ามันนะ เงินหนีบไก่มันก็ได้มันก็ได้อีกแถมมันโกงอีก ลิ้นตีโกยนะเอามักแอดเอามักสองเพิ่นฮะ ตีเปรียบตลอด เสร็จแล้ว แล้วก็จะเอาเข้าตู้แช่ เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะเข้าตู้แช่ยังไงเพราะว่าตู้แช่ต้องใส่ยังไงจะได้ ไก่จะได้อร่อย ตัวสุดท้ายแล้วไป
มาสิหดบัดนี้ ต้องหดน้ำเอือบมันจากนัว
แล้วก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เข้าตู้แช่ในนี้ประมาณ60ตัวอ่ะขนไปขนไปเข็นดีๆเข็นดีๆ แล้วเข้าตู้แช่ ขนาดยังไม่ย่างยังน่าอร่อยขนาดนี้แล้วก็ใส่ประมาณนี้ไว้ไก่ ก็เป็นเสร็จพิธีเสร็จในการเอือบไก่หรือว่าหมักไก่สูตรร้านเจ๊ขาวสูตรปิ้งไก่เซโนเหลือแค่ไปย่างแล้วก็ขาย เดลาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อช่องเจ๊ขาว Channel บ๊ายบาย